สองบทนี้นะครับคือบทที่ว่าด้วยเรื่องการแก้ปัญหาให้ได้ผลดีซึ่งเป็นบทที่8กับบทที่7 7 8 ต่อกันนะครับ ท่านจะไม่ดูในนี้ก็ได้นะครับแต่อยากจะบอกว่ามันเป็นอีก แง่มุมหนึ่งในประสบการณ์ทำงานของผม ที่ไม่ได้เกิดจาก paper เรื่อง resilience เป็นหลักแต่เกิดจาก การพยายามจะหาวิธีที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับคนซึ่งก็พยายามหาวิธีมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยและเพราะว่ามันมีจุดอ่อนของระบบ counseling เดิมบางประเด็นนะครับ มันผิดไหมมันไม่ผิดแต่ counseling เดิมเนี่ยที่เป็น V shape เนี่ยนะครับ มันก็มีว่าเราตกลงบริการเรา ทำอะไรนะครับ สร้างสมรรถภาพและอะไรอีก สำหรับปัญหาและอะไรอีก วางแผน ยุติบริการ คือในกระบวนการนี้นี่นะครับซึ่งผมไม่ได้ใช้ด้วยตัวเองนะครับผมเพราะว่ากระบวนการสำรวจปัญหาเนี่ยมันมีช่องจุดอ่อนบางประการ แล้วผมจึงได้เติมมันเข้าเป็นอีกส่วนหนึ่งของบทนี้ขณะเดียวกันในกระบวนการแก้ปัญหาผมก็พบว่ามัน มีระบบคิดบางอย่างที่ขาดหายไปซึ่งก็นำมาสู่การ เสนอโมเดลในการแก้ปัญหาซึ่งอาจจะรันเป็น group learning เป็นกลุ่มก็ได้หรือจะทำเป็นส่วนหนึ่งของ process การช่วยเหลือก็ได้นะครับโดยหลักแล้วในเล่มนี้เนี่ยนะครับใน2 chapter นี้เนี่ย เสนอว่าขั้นตอนการแก้ปัญหามีอยู่5องค์ประกอบที่สำคัญนะครับ องค์ประกอบที่1คือต้องมีใจที่สงบซึ่งถ้าดูตามแผ่นพลิกเนี่ย เราจะให้แต่ละคนคิดถึงช่วงเวลาที่มีปัญหาว่าแต่ละคนทำวิธีไหนให้ใจสงบ แล้วฝึกทักษะ อย่างไรเพื่อให้ใจสงบแค่กับตั้งสติได้ยังไงก่อนจะแก้ปัญหา หนึ่งในทักษะที่เรามาสอนในแพ็คนี้ก็คือการหายใจด้วยท้อง ซึ่งผมยังไม่มีเวลาสอนท่านแต่พรุ่งนี้ตอนอยู่ช่วงโยคะอาจจะมาผสมให้ ก็จะเป็นเรื่องใจสงบสองคือการทำความเข้าใจปัญหาเนี่ยผมพบว่าในกระบวนการ counseling ที่ใช้กันอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นการฟัง สะท้อนสรุปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าหลายๆครั้งมันเป็นการฟังแล้วมันจมลงไปในเนื้อหาของปัญหานะครับ ก็มีคำถามอยู่ชุดข้อหนึ่งที่ผมพบว่ามันช่วยให้เราวิเคราะห์สำรวจปัญหาดีขึ้น คำถามข้อนั้นก็คือคำถามว่ามันเป็นปัญหาอย่างไร ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยตอนที่เราดู เคสสาธิตนะครับ เป็นอาสาสมัครของเราเนี่ยผมจะใช้คำถามนี้บ่อย มันเป็นปัญหาอย่างไร นะครับ ท่านลองสังเกตดูว่าใช้คำถามนี้ยังไงเพื่อทำความเข้าใจในปัญหา แค่ข้อเดียวแต่แน่นอนเราไม่ได้ถามไปเรื่อยๆอย่างเดียวเราจะ มีกระบวนการโต้ตอบแล้วก็ ถามคำถามนี้ไปเรื่อยๆเพื่อสร้างความเข้าใจว่าสิ่งที่เจ้าตัวคิดว่าเป็นปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหายังไงนะครับ ประการถัดมาคือการสิ่งที่ไม่มีอยู่ใน counseling เดิมเลยก็คือการฝึกตั้งเป้าหมายเชิงบวก คือ counseling ทั่วไปเรายังไม่ได้โฟกัสว่าการตั้งเป้าหมายที่ดีเป็นยังไงแต่ในครั้งนี้ในบทนี้เนี่ย จะฝึกให้ตั้งเป้าหมายเชิงบวกในแง่ของการแบ่งบทนะครับบทที่7เนี่ยจะพูดถึงเรื่องใจสงบกับการทำความเข้าใจในปัญหา จบบทที่7นะครับเนื้อหาแค่นี้ ก็เรียนกันได้เป็นชั่วโมง นะครับคือฝึกทำใจให้สงบฝึกทักษะ แล้วก็ฝึกทำความเข้าใจปัญหาด้วยการถามว่ามันเป็นปัญหาอย่างไร ส่วนการตั้งเป้าหมายเชิงบวกก็เป็นเรื่องใหม่นะครับไอ้คิดแบบมีทางเลือกเรารู้อยู่แล้วนะครับคุ้นเคยกันแล้วในระบบของ counseling เดิมแต่เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ผู้ที่มาเข้าเรียนรู้เนี่ยหยิบไปใช้ได้และประการสุดท้ายคือหาคนช่วยคิดอันนี้เรารู้อยู่แล้วแต่ว่าเราใส่ไว้ในเนื้อให้เขารู้ว่าจะแก้ปัญหาให้ดีมีอยู่5อย่างนะครับดังนั้นในกระบวนการสาธิตเนี่ยจุดที่จะเน้นจะมีอยู่2เรื่องนะครับ คือจะทำความเข้าใจในปัญหากับจะตั้งเป้าเชิงบวกซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นกันในคนที่เรียน counseling ในโมเดลทั่วไป ที่เหลือเนี่ยเรารู้อยู่แล้วในเชิง concept ดังนั้นผมจะไม่คุยผมจะใช้เวลาคุยกับอาสาสมัครของเราเนี่ยเฉพาะ2ประเด็นนี้คือทำความเข้าใจในปัญหาแล้วลองพยายามตั้งเป้าหมายเชิงบวกให้เกิดขึ้นได้นะครับ